สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารนะครับ สิบ มกราคม ราคาทองคำเมื่อวานนี้เทรดอยู่ในกรอบนะฮะ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแนวโน้มอะไรมากนักนะเมื่อวานนี้ก็เทรดอยู่ในกรอบมากกว่า ปิดตลาดเมื่อวานนี้ทองคำหายไป หก เหรียญนะฮะ ปิดตลาด หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญนะครับ ส่วนโลหะเงินบวกสวนราคาทองขึ้นมาได้ ยี่สิบหก เซนต์ปิดตลาด ยี่สิบแปด เหรียญ เก้าสิบหก เซนต์ช่วงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่นะครับ เรื่องของยุโรปก็เป็นประเด็นที่ตลาดรอติดตาม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นักลงทุนก็เลยกลับมาเทรดให้ความสำคัญตามเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคเป็นหลักนะครับ อย่างที่เรียนมาเสมอคือเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยก็เป็นแนวรับสำหรับราคาทองติดต่อกันมาหลายเดือนทีเดียวจริงๆหลายปีด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พอหลุดลงมาตรงนี้เนี่ยความมั่นอกมั่นใจว่าราคาทองจะพลิกฟื้นกลับขึ้นไปเนี่ยก็มีไม่มาก เมื่อวานพอราคาดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆบริเวณแนวต้านจากเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วันตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสักพันหกร้อยยี่สิบห้า พันหกร้อยสามสิบ เนี่ยก็มีแรงขายกลับออกมา ราคาขึ้นไปใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมาในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับนะครับ ก็ยังทรงตัวอยู่เช้าวันนี้เนี่ยก็ยังนิ่งๆอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยค่าเงินบาทอ่อนค่าลงพอสมควรเลย ก็เลยทำให้ราคาในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นได้กว้างกว่าปกติ ก็ต้องต้องเรียนนะครับว่าแนวโน้มค่าเงินบาทยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงอีกทั้งเรื่องของประเด็นในประเทศ แล้วก็เรื่องของการอ่อนค่าลงตามการเคลื่อนไหวของค่าเงินในภูมิภาคด้วย เพราะงั้นแล้วราคาทองกับราคาโลหะเงินเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้จากอิทธิพลของค่าเงินบาทนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ หลักๆก็อยู่ในยุโรปนะครับ เรื่องของกรีซ อันนี้ก็ลากยาวกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผู้นำของเยอรมันกับผู้นำของฝรั่งเศสท่านได้ไปพบปะพูดคุยกันมีการประชุมกันหลังการประชุมเสร็จเนี่ยท่านก็ออกมาให้ข่าวในลักษณะที่ว่ากรีซเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตามกำหนด ถ้าหากว่ายังไม่มีการพูดคุยกับเจ้าหนี้เรื่องของการปรับลดหนี้เรื่องของ haircut จำได้ไหมฮะที่เคยเรียนไปว่าแต่เดิมนี่พูดกันว่าประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยเลยเถิดไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วจะต้องมีการยกหนี้ให้กรีซว่าง่ายๆลักษณะนั้นละกัน ก็ยังไม่มีความชัดเจนแล้วเรื่องของการเปลี่ยนหนี้เป็นพันธบัตร จากรัฐบาลของกรีซตัวนี้เองก็ยังไม่มีข้อสรุป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กรีซจะมีการประชุมกับ ไอ เอ็ม เอฟ กับ EU กับ อี ซี บี วันที่ สิบห้า หรือ สิบหก แถวๆนี้นะฮะ สิบห้า หรือ สิบหก มกราคมเนี่ยกรีซก็ต้องมี เป็นการประชุมร่วมกับคนที่จะอนุมัติเงินกู้ เพราะนั้นแล้วเนี่ยผู้นำของเยอรมันกับฝรั่งเศสเนี่ยท่านเลยบอกว่าถ้าหากว่าในระยะเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงก่อนการประชุมเนี่ยถ้ากรีซยังไม่มีข้อสรุปเรื่องของการปรับลดหนี้แล้วก็มาตรการต่างๆที่จะทำให้ตลาดมั่นใจว่ากรีซจะไม่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยกรีซก็อาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทันตามกำหนดตัวนี้เองแหละฮะเป็นประเด็นที่ทำให้ มีความเสี่ยงเกิดขึ้นในยุโรปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตลาดก็ยังรอติดตาม ผลการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของสเปนกับอิตาลีในวันพฤหัสแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือเมื่อคืนนี้มีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมันก็ไม่มากนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเยอรมันเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งที่สุดในกลุ่มยุโรป ปรา <coughs> กฏว่า พันธบัตรรัฐบาลของเขาเมื่อคืนนี้เนี่ยมีคนเข้ามามีคนเข้ามา ซื้อเนี่ยต้องการซื้อมากกว่าปริมาณที่เขานำออกมาขายจนทำให้อัตราพันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมันเนี่ยต่ำเตี้ยลงไปมากๆเลยตรงนี้เนี่ยสะท้อนออกมาให้เห็นได้เลยว่า นักลงทุนเนี่ยไม่มั่นใจที่จะถือครองพันธบัตรรัฐบาลของชาติอื่นถึงเอามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมันจนผลตอบแทนของเขาเนี่ยปรับตัวลงไปแรงเลยนะครับปรับตัวลงไปเยอะมากๆตรงนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของ อิตาลีกับสเปนในวันพฤหัสนี้เนี่ยอาจจะมีระดับผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเพราะงั้นแล้วเนี่ยค่าเงินยูโรในช่วงนั้นอาจจะกลับอ่อนค่าลงซึ่งจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยถ่วงทำให้ราคาทองเนี่ยกลับปรับฐานลงก็เป็นได้เพราะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ เรื่องของค่าเงินเนี่ยยังมีเป็นเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองนะฮะถ้าดอลลาร์กลับแข็งค่าขึ้นมาอีกราคาทองคำก็คงยังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับส่วนประเด็นอื่นๆก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วส่วนใหญ่ก็กลับมา Trade ตาม กรอบทางเทคนิคเพราะประเด็นต่างๆยังไม่ได้มีอะไรส่วน ผลประกอบการของสหรัฐอย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการรายงานออกมาหลังจากตลาดดาวโจนส์ปิดไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่าผลประกอบการก็ออกมาไม่ค่อยดีตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้คืนนี้เนี่ย ราคาของสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะมีการตอบรับจากเรื่องของผล ผลประกอบการที่ออกมาไม่ค่อยดีในช่วงนี้แต่ว่าราคาทองในตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวสวนทางกับ สินทรัพย์เสี่ยงมาเคลื่อนไหวในทิศทางของการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอย่างที่เรียนไปเมื่อวานแล้วฮะว่ายังไม่ชัดเจนยังไม่สามารถมั่นใจได้ว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ได้อย่างมั่นคงผมมองว่าคงเป็นเพราะว่าราคาปรับฐานลงมาแล้วก็ใกล้ช่วงตรุษจีนด้วยเนี่ยก็มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาพอสมควรเลยก็เลยทำให้ราคาปรับฐานลงไปเนี่ยก็เลยปรับลงไปไม่เยอะเมื่อวานนี้ลงไปประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญก็เริ่มดิดตัวกลับวันนี้แล้วก็ยังในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าคงยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่นะครับราคาก็ยัง Trade ในลักษณะนี้อยู่อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ยัง Trade อยู่ในกรอบนี้อยู่เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่าน Trade ในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยก็คงเรียนว่า เปิดสถานะซื้อสถานะขายอยู่ในกรอบบริเวณนี้ดีกว่านะถ้าขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วยังไม่ผ่านเนี่ยก็แนะนำว่าถ้ามีฝั่งซื้อก็ปิดเหมือนกับลักษณะเดียวกับเมื่อวานนะครับขึ้นไปแล้วไม่ถึงก็ปิดไปก่อนแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงมาแล้วก็ค่อยเปิดสถานะซื้อใหม่ส่วนฝั่งขายเนี่ยก็คงต้องเรียนว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเนี่ยก็คงจะมีอิทธิพลทำให้ราคาในประเทศเนี่ยปรับตัวลงได้ไม่แรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนว่าลงมาแล้วรอซื้อดีกว่าหรือไม่ก็รอให้หลุดแนวรับประมาณสักหนึ่งห้าเก้าห้า หนึ่งห้าเก้าศูนย์หลุดตรงนั้นลงไปค่อยเอ่อเล่นฝั่ง short นะครับส่วนราคาโลหะเงินเมื่อวานนี้ก็ ดีดขึ้นมาได้ประมาณ ยี่สิบหก เซนต์นะฮะก็ยังยืนเหนือแนวรับประมาณ ยี่สิบแปด หกสิบ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะขยับขึ้นต่อบวกกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเพราะงั้นราคาโลหะเงินก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้ต่อนะครับแต่คงต้องเรียนว่าเหมือนกับราคาทองคำถ้าเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็แนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า เหรียญ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบเก้า เหรียญ สี่สิบ คงยังไม่ผ่านถ้าขึ้นไปใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะปรับฐานกลับลงมา Trade เหมือนกันเลยนะครับสำหรับโลหะเงินกับราคาทองคำก็อยู่ในกรอบ ยี่สิบเจ็ด หกสิบ จนถึงเอ่อ ยี่สิบแปด เหรียญ หกสิบ นะครับจนถึง ยี่สิบเก้า เหรียญ สามสิบ สี่สิบ แถวๆนี้เนี่ยก็ขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านก็ปิดฝั่งขายแล้วอาจจะเล่น short ลงมาก็ได้ถ้าหากว่าท่าน ตัดสินใจเลือกว่าจะเล่นฝั่ง short แล้วก็ไม่กังวลกับเรื่องค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มอ่อนค่านะครับแต่ผมมองว่าเงินบาทยังจะอ่อนค่าต่อหรือไม่ก็ไปรอเปิดสถานะซื้อที่แนวรับที่เดิมนะครับ ยี่สิบแปด เหรียญ หกสิบ ยี่สิบแปด เหรียญ เจ็ดสิบ วันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นี่สวัสดีครับ